สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาถึงคลิปที่คลิปต่อจาก อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้เราจะมาเปิดพอร์ต พสวท มวลัยลักษณ์นั่นเองครับ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับหน้าปกนะครับ ในคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เราจะมาอธิบายพอร์ตเฉยๆนะครับ เพราะหน้าปกเนี่ยก็จะเขียนว่าเราได้สมัครของคณะอะไรนะครับ หลักสูตรอะไร มหาวิทยาลัยอะไร แล้วก็โครงการอะไรไปนะครับ แล้วก็โครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเอง ทุนพสวทนั่นเองครับ ซึ่งจะอยู่ในรอบ หนึ่งทับหนึ่ง นั่นเองครับ อ่า หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่สองนะครับ ก็จะเป็น Statement of Purpose นะครับ ว่าทำไมถึงอยากที่จะเข้าศึกษาในสำนักวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็เขียนนะครับว่าเราแบบทำไมถึงเราถึงอยากได้ทุนพสวทนะครับ เราก็บอกว่าเราเนี่ยมีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะชีววิทยานะครับ แล้วก็ได้เริ่มศึกษามาตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับ ว่าตัวเองเนี่ยชอบในเรื่องของการทำวิจัยต่างๆนะครับ อ่า ก็เขียนเข้ามานะครับ น้องๆก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เขียนเวอร์อยู่นะ อาจจะไปก็คือจะเป็นหน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพอร์ตนี้ครับก็ใช้ตัวเดียวกับมหิดลเลยนะครับ เปลี่ยนตรง Statement of Purpose นะครับ มหิดลไม่ได้ใส่ ก็ใส่ไปเลยครับ ข้อมูลส่วนตัวช่อง YouTube Facebook อะไรต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็ประวัติการศึกษานะครับ เคยเรียนที่ไหน คะแนนภาษาอังกฤษนะครับ ใส่มาเลยก็ได้นะครับ เรามีคะแนนอะไรนะครับ อ่ะ แล้วก็การแสดง อ่า ปพนะครับ ของผมนี่ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code แบบแฟ้มม.ต้น เพราะว่าตอนม.ต้นเนี่ยเราก็แข่งเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อยากนำเสนอ แล้วก็เอามา คิว อาร์ Code เผื่อเขาสนใจ แล้วก็สแกนไปดูได้นะครับ อ่า ปพอาจจะไม่ชัดก็ใส่ คิว อาร์ Code ปพนะครับ อันนี้เป็นหนังสือ recommendation นะครับ จดหมายแนะนำของครูที่ปรึกษานะครับ อ่า ก็ให้ครูที่ปรึกษาเขียนมาให้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ตารางสรุปผลนะครับ กิจกรรม อันนี้ครับผมก็ เอ่อ เรียงตามแบบที่ตัวเองอยากเรียงนะครับ อันไหนที่แบบเด่นๆ แล้วก็จะขึ้นก่อน ซึ่งก็ผมก็จะแยกเป็นด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ด้านโครงงานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะครับ แล้วก็ด้านจิตอาสาที่เด่นๆนะครับ เอามาใส่ ด้านวิชาการอย่างที่บอกไปเขาก็จะเป็นค่ายสวนค่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่หนังสือรับรองจากมูลนิธิสวนมาด้วยนะครับ อ่า ค่ายสวนวิทยาศาสตร์โลกอวกาศค่ายหนึ่งนะครับ ค่ายพีโอลิมปิกค่ายหนึ่งค่ายสองนะครับ อ่า ค่าย อันนี้เป็นแข่ง Thailand New Gen นะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูในคลิปสควคได้ คลิปนี้ก็จะมาเปิดพอร์ตให้ดูนะครับ ซึ่งพอร์ตของพสวทวลัยลักษณ์นะครับ เขาไม่จำกัดหน้านะครับ เราก็ส่งไปเลยนะครับ ในนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ หน้านะครับ รวมปกนะครับ อ่า ก็จะเป็นการแข่งขันนวัตกรรมฮาลาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Thailand New Gen นะครับ ของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่า จิตอาสานะครับ ร่วมกันปันรอยยิ้มนะครับ อันนี้ก็จิตอาสาแบ่งปันความรู้นะครับ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าห้อง การช่วยงานฝึกในโรงพยาบาล เราก็ยังใส่มาด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจ มันจะเป็นแนวแบบเราได้ไปฝึกเกี่ยวกับทางด้านการปฏิบัติการเนี่ย อ่า ก็ไปฝึกเกี่ยวกับ แลบ นะครับ มันก็มีความเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับ อ่า ก็ใส่ไปนะครับ อ่า ทำให้เราแบบว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการแพทย์ด้วยนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ก็อาจารย์ก็มีถามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรีวิวสัมภาษณ์เนาะ อ่า แล้วก็ด้านของการแข่งขันต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกวดนวัตกรรมนะครับ จากเครื่องสำอางจากสมุนไพรท้องถิ่นเนาะ แล้วก็การประกวดนวัตกรรมสุขภาพ การประกวดสิ่งประดิษฐ์นะครับ ก็ไปประกวดมาเยอะนะครับ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ การประกวดคลิปนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มสุขภาพนะครับ ยะลาแฮกกาตอนนะครับ อ๋อ การประกวดโครงงานด้านจุลชีวะนะครับ Korean Study Essay Writing Contest นะครับ วาย ซี นะครับ ใส่เข้ามาเลย การแข่งขันภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็นี้ไปทดสอบ ซี เอฟ อาร์ นะครับ เป็น เอ่อ อี เอฟ เอส นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถไปสอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทดสอบออนไลน์นะครับ ทุกคนก็ลองทดสอบดู ลอง search ใน Google ดูนะครับ ก็เอามาใส่ ซี ยู เทป นะครับ ใส่ซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นแบบอื่นๆแล้วที่เราแบบมีแล้วก็เลยอยากใส่นะครับ ด้านทักษะการใช้ชีวิตและการเป็นผู้นำนะครับ ผ่านการอบรมต่างๆนะครับ เอาว่าเราเคยอบรมอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นอบรมวิทยากรนะครับ แล้วก็ครอบครัวพอเพียงนะครับ พัฒนาทักษะชีวิต การปฐมพยาบาล ค่ายคุณธรรมนะครับ แล้วก็เคยได้รับทุน หนึ่งพัน บาท อะไรประมาณนี้ แล้วก็ด้านปฏิบัติการนะ อันนี้ก็โรงเรียนพาไปนะครับ ก็เป็นทักษะนะครับ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทั้งมอ ของราชภัฏยะลานะครับ ของมหิดล ของจุฬาลงกรณ์ โรงเรียนพาไปดีมากเลยอันนี้นะครับ เอามาใส่ทำให้เราแบบเพิ่มเติมทักษะทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าเราจะเข้าคณะวิทย์ไง อ่า ถ้าวลัยลักษณ์ก็จะใช้คำว่าสำนักวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่คณะวิทยาศาสตร์เนาะ อ่า กิจกรรมในโรงเรียนนะครับ ทำให้เราเห็นว่าแบบมีภาวะความเป็นผู้นำ มีส่วนร่วมนะครับ ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ อ่า ก็จะเป็นจิตอาสานะครับ ตัวแทนนะครับ อ่า ช่วยทางโรงเรียนนะครับ อืม ก็มีอะไรใส่มา เป็นสตงสตาฟครับ กิจกรรมกีฬานะครับ ก็ยังใส่เลยนะครับ อ่า เป็นอบรมของโรงเรียนนะครับ กีฬาว่ายน้ำ มวยไทยนะครับ ปัญจศีลัต เออ แล้วก็จะเป็นแบบการปฏิบัติงานฝึกงานนะครับ เป็น Smart Cross Culture นะครับ อ่า ทัศนศึกษา เป็น Smart Global นะครับ อ่า ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ อืม อันนี้ก็จะไปมาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ แล้วก็นี้ไปเชียงใหม่นะครับ สวนพฤกษศาสตร์ สถาบันวิจัย ทำให้เราแบบมีความแบบ เออ เราไปรู้เรื่องทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ไปเรียนรู้มาเยอะมากนะครับ อันนี้ก็โรงเรียนพาไปนะครับ อ่ะ ทั้ง ทั้งที่มาเลเซีย สิงคโปร์ ก็จะไปดู เอ่อ นิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ดูทั้งสวนพฤกษศาสตร์นะครับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ หรือแม้กระทั่งการทำขาเทียมนะครับ อ่า ศึกษาเรื่องของสัตวศาสตร์ด้วยนะครับ อ่า ก็ไปดูนิทรรศการวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิต แล้วก็ที่อพวชนะครับ อ่า แล้วก็เรียนรู้ไม่ว่าไม่ใช่แค่คณะวิทย์นะครับ เราก็ไปดูทั้งคณะวิศวกรรมนะครับ ทั้งวิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมโยธา ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ เคมีนะครับ ของม มจธเองครับ พระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็ดูเกี่ยวกับ เอ่อ วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ในเรื่องของ อ่า การแพทย์แผนไทยนะครับ การฟื้นฟูหญิงหลังคลอดนะครับ ด้วยสมุนไพร แล้วก็ได้เป็นค่ายโรงเรียนนะครับ ค่ายเกี่ยวเชิง เชิงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก็เป็นการคัดเลือกของโรงเรียนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็กิจกรรมในโรงเรียนนะครับ การประกวดนะครับ รางวัลการประชุมวิชาการนะครับ ของห้องเรียนพิเศษนะครับ อ่า ก็จะให้น้องๆเข้ามาเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ได้รางวัลเราก็ใส่มา อ่า กิจกรรมที่เวลาตอนที่โรงเรียนแบบเข้าร่วมนะครับ ให้เข้าร่วม ก็ใส่มาด้วยนะครับ อ่า ทั้ง อันนี้ตอนเรียนแลบมสี่เนาะ ก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับชีววิทยาเห็นไหม อ่า ทาง ทางเรื่องของแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ค่ายต่างๆ กิจกรรมของโรงเรียนใส่หมดทุกอย่างนะครับ ว่าจะเป็นแบบ กิจกรรมแบบวันภาษาไทย วันแบบวัน International Language Culture Day นะครับ แล้วก็ใส่เข้ามานะครับ <laughs> ใส่หมดเลย Smart Global Camp ก็ใส่นะครับ เป็นค่ายเทคโนโลยีทาง ทางทะเลนะครับ ฝึกดำน้ำนะครับ ฝึกสำรวจแนวปะการัง แล้วก็ค่าย อันนี้เป็นค่ายที่คณะแพทย์ศิริราชนะครับ อันนี้ก็ไปดูด้วยว่า เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ไง ทุกอย่างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็แบบศึกษาเพื่อที่จะรู้ตนเองนะครับ ก็โรงเรียนพาไปก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ไปดูที่ เอ่อ คณะแพทย์นะครับ เรียนรู้ความสำคัญการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ของคณะแพทย์ศิริราชมหิดลนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ นี่ก็จะเป็นหน้าเกือบจะสุดท้ายเลย เป็น reputation นะครับ ก็เคยได้รับรางวัลอะไรที่มันแบบดูเป็นเกียรติยิ่งใหญ่นะครับ อ่ะ เราก็เคยแบบได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากแข่ง Thailand New Gen นะครับ อ่า แล้วก็ลงหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็พบกับ ผู้บริหารนะครับ นายกเทศมนตรี แล้วก็ผู้ว่านะครับ ผู้ว่าจังหวัดนะครับ ที่จวนผู้ว่า แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านเศรษฐานั่นเองครับ ที่ ซี เค บาร์ แล้วก็ใส่ปกหลังเข้าไปนะครับ เราก็จะรวมภาพแบบกิจกรรมที่เราเคยทำทั้งหมดในพอร์ตนะ ทำให้แบบ เออ เราผ่านกิจกรรมมาเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบคำคมก็แล้วกัน What's important is living life with happiness นะครับ ก็สิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองครับ อันนี้คิดเองเลยนะ เออ อ่ะ ก็คือคำคมนี้เนี่ยมาจากว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย หรือว่าเลือกที่จะทำอะไรเนี่ย ก็จะมองว่าตัวเองนั้นมีความสุขไหมนะครับ อ่า อย่างเช่นการเลือกที่จะเรียนเข้าต่อในศึกษา ศึกษาต่อในคณะนี้ การที่จะแบบใช้ชีวิตไปในทางนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องมีความสุขกับมันนะครับ อ่า ถ้าไม่มีความสุขอะ เราก็จะอยู่กับมันไม่ได้นานนะครับ อ่า นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบเลื่อนๆๆๆแล้วก็ทุกคนดูกันเลย โอเคครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข What's important is living life with happiness.